คนจะมีสิทธิ์พ้นทุกข์เริ่มจากการไม่สร้างทุกข์ให้คนอื่น ไม่ใช่เริ่มจากการปฏิบัติธรรมแนวไหน คนคิดปฏิบัติธรรมมักคุยกันว่าปฏิบัติแบบไหนถูก ปฏิบัติแบบไหนผิด แต่ไม่ค่อยเน้นคิดสำรวจว่า ปฏิบัติตัวแบบไหนผิด ปฏิบัติตัวแบบไหนถูก ถ้ายังปฏิบัติตัวผิดไม่มีทางปฏิบัติธรรมถูก เพราะที่แท้ยังปฏิบัติอธรรมอยู่ต่างหาก ถ้ายังจงใจให้ร้ายทำลายใครหรือให้ทุกข์แก่ท่าน นึกว่าทุกข์นั้นไม่มีวันถึงตัว นั่นแหละเครื่องชี้ว่ายังปฏิบัติตัวผิด โอกาสปฏิบัติธรรมถูกจึงเป็นศูนย์ จงใจสร้างความทุกข์ให้คนอื่น ไม่มีทางหยุดวงจรทุกข์ให้ตนเอง ถ้าคิดจะเจริญสติจริง จึงต้องถือศีลให้ได้สติ เพื่อรู้ความจริงข้อนี้ให้ได้ก่อน ศีลที่แท้คือจิตที่ผ่องแผ้วไม่เอาทุกข์หยาบๆ คือจิตที่ไม่อยากหาเรื่องร้อนๆใส่ตัว คือจิตที่ไม่อยากโยนเรื่องร้อนๆใส่ใคร เมื่อรักษาศีลได้ย่อมอยู่เย็น มีสติรู้ว่า ไม่ให้โทษแก่เขา เราเองก็ไม่ต้องรับโทษไปด้วย ไม่ต้องพลุ่งพล่านอลหม่าน ไม่มีเมฆหมอกบดบังทัศนวิสัยทางจิต คิดอะไรได้ตรง เห็นอะไรได้ตรง รู้เข้ามาในกายใจได้กระจ่างไม่ติดขัด ศีลที่แท้เป็นฐานให้ใจเย็น เมื่อดูลมหายใจก็เห็นได้นานพอ จนรู้ชัดว่าลมหายใจไม่เที่ยง มีเข้ามีออก มียาวมีสั้น เมื่อดูสุขดูทุกข์ก็เห็นได้ชัดเจน ทุกข์อยู่กี่ลมหายใจก็รู้ ไม่ใช่ทุกข์แล้วมัวแต่อยากแก้แค้น สุขอยู่กี่ลมหายใจก็รู้ ไม่ใช่สุขแล้วมัวแต่หวงแหนไว้ ศีลที่แท้ชวนเราสำรวจใจเรื่อยๆว่า ยังให้ทุกข์กับใครอยู่หรือเปล่า พัวพันกับภัยเวรอยู่หรือเปล่า กำลังปฏิบัติตัวถูกอยู่หรือเปล่า จนยิ่งวันยิ่งทราบชัดแก่ใจว่า เมื่อปฏิบัติตัวถูกอยู่ ธรรมก็ปรากฏชัด ให้ปฏิบัติต่อตรงนั้นแล้ว จากบทความของคุณดังตฤณ